สวัสดีท่านผู้ชมแล้ววันนี้ก็จะมาอ่านหนังสือครับ หลายเรื่องเรื่องที่อ่านก็คือเอาเรื่องอะไร เอาเรื่องอะไรนะ อืม แป๊บนึงนะครับ อ๋อนี่ไงนี่ไง เราต้องย้ายมาอยู่ที่นี่ เหรอครับ กับอพาร์ตเมนต์เถอะค่ะ เราอยู่ที่นี่ไปก่อนนะลูก อ้าวย้ายมาใหม่เหรอเอ๊ะ บ้าน บ้าน บ้านนี้ต้องมีผีแน่แน่ บ้านผมอยู่ใกล้ๆกันมีอะไรเรียกกันได้นะฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ ดึกถ้าดึกดึกผีออกมาล่ะคะแม่ ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวลุงจะบอกวิธีไล่ผีให้วิธีไล่ผีเหรอคะ ผีน่าจะตอบคำถามมา คนแบบเราสามครั้งติดต่อกันไม่ได้ถ้าเราเจอลองถามดูเลยรับรองผีหลอกเธอไม่ได้แน่ ไม่ต้องห่วงนะถ้ามีผีมาพี่จะช่วย มินฮีเองจริงเหรอคืนถัดมาธงอุจาธงอุจา คืนนี้พ่อกับแม่จะกลับดึกล็อกบ้านดีๆอย่าเปิดให้คนแปลกหน้าเด็ดขาดนะครับ ที่พี่มาเล่นเกมกันเถอะ พ่อแม่กลับมาดึกให้เราเล่นเกมให้เต็มที่เลย เอ๊ะกอกกอกกอก เอ๊ะ ดึกแบบนี้ใครจะมานะ ใคร ครับ แม่เองเปิดประตูให้หน่อย แม่จ๋าเดี๋ยว เมื่อกี้แม่เพิ่งโทรว่าจะกลับดึกตอนนี้ได้ไงแปลกๆไหมจิกสิ อาจจะเป็นพวกโจรอย่าเปิดประตูให้เด็ดขาด แม่มีกุญแจนี่ครับทำไมไม่เปิดเข้ามาเองแหละ แม่ทำกุญแจหายลูกรีบเปิดเร็วๆสิ พี่คะ นั่นไม่ใช่เสียงแม่เรานี่นั่นสิถามอีกทีนะ ถ้าเป็นแม่จริงๆก็เรียกเราพวกเราสิครับ จุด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  พัง ทำไมไม่ตอบล่ะครับ พี่คะ จำลุงเขาข้างบ้านบอกได้ไหม ผีตอบสามครั้ง ไม่ได้ตอนนี้พี่ถามคุณสามครั้งจริงด้วย ข้างนอกไม่ใช่คนแต่เป็นผีใช่ไหมผ่าน ไม่เป็นไร พวกผีตอบคำถามสองคงไปแล้ว พี่จ๋าหนูกลัว หายไปแล้วไม่มีใครอยู่แล้ว ว้าวทงอุงแม่กำลังจะกลับใกล้ถึงบ้านแล้วนะจริงเหรอครับ มินฮีเดี๋ยวแม่จะกลับมาละว้าวดีใจจัง เอ๊ะ ใครครับ นี่แม่เอง แม่จริงๆเหรอ พี่จ๋าเสียงนี้ เสียงแม่นี่ แม่มาแล้วจริงๆ แม่ครับ กลับดึกจัง ว้าว ขอบใจไม่ถาม ข้อที่สามนะเด็กๆ เพราะฉันจะตอบโทรไม่ได้ไงล่ะ คิกคิกคิกว้าผีหลอก